CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Errol Offlane นะครับผมซึ่งผมอยากจะชนกับโบบารอนมาตั้งนานแล้วสำหรับตัวนี้อีกครั้งนะครับ ตัวของวาวไฮเอง เจ้าตัวของ Errol เข้าได้นะครับ มันมีวิธีเข้าแล้วก็มีวิธีเล่นอยู่นะครับ อ่ะเราก็สรุปแล้วเราแก้ตัวแก้ทางได้สองตัวนะครับ เอ้า เป็นครีร่าพอดีนะครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นในตำแหน่งป่าหมดเลยนะเพื่อนๆ ที่เอาไปเห็นใน Pro League ถ้าดูการแข่งเขาจะเอาเออรอลมาชนกับคีร่าเมื่อสมัยก่อนแต่สมัยก็สมัยนี้ก็ชนนะครับ เอาไปเข้าวอลไฮเถอะตัวของ offlane อะไรอย่างเงี้ย ผมแค่อยากลองดูเฉยๆนะครับ หรือว่าเขาจะ comeback วะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เคยเจอเหมือนกัน อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ เออ แล้วเจอกันประมาณ ตีหนึ่งตีสองที่ผมเล่นอยู่นะครับ แล้วสาบแรงอยู่นะ แต่ก็โดนคืนแรงเหมือนกันครับ ครึ่งหลอดนะ มารองเท้ากันทีเลยครับ ก็ได้เรื่องของการเวทไว้ด้วยแล้วขอญาติสับไปหนึ่งทีก็กูสับทีครึ่งหลอดเลย รุนจอดร้อยนะครับ นี่น่าตายแล้ว โบบาลอนนี่ครับ ใช้ได้ ก็ เคยโดนมาแล้วแหละ แต่ว่าผมเคยโดน ผมเล่นโบบาลอนนี่แหละ เคยโดนเออร์โรหวดมานะครับ ในตำแหน่งป่า เออ ก็อยากมาลองใน offlane บ้าง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ มาแล้วว่า เฮ้ย อันนี้ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่านะครับหลวงป้า ครั้งแรกเลยที่เจอพี่แกเขานี่ รอตบไปนี่ โอ้โห แล้วไถออกครับ ยังไงสิ เลเวลสี่แน่นอน สี่ปุ๊บ กูเข้า ตัวย่าเลย เข้าตัวย่าแล้ว บาปเขาให้ วิ โอ้ย ชิบหาย โอ้ กูไม่น่าบินเลย กดไอคิวก็ตายแล้ว ไม่เคย โอ้โห ชิบหาย โอเค อย่าเพิ่งออกคลิปนะครับ อันนี้เป็นการผิดพลาดเฉยๆ ขออนุญาตตั้งสติและสับโอ้ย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  ไม่เล่นดีกว่า เอาละเกมนี้ผมคิดว่าผมจะออกเป็นสาย damage นะครับ ตอนแรกผมจะเอาเป็น content ฮาซะหน่อยนะครับ แม่เจอกันขนาดนี้ก็ ต้องใส่กันหน่อยวะเกมนี้ stack ไปครับ ผมรอหวดด้วยขวานแบบว่าจามหน้า เอาแบบว่าจามแน่ แต่ว่าหายไปเลยว่ะโหเสียคลิปหนึ่งตัวด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาล่ะนี่ครับ ดูวิธีการเข้าวาวไฮนะเพื่อนๆ แบบนี้กระโดดไปปุ๊บเก็บ stack นะครับ ปุ๊บปุ๊บไดดาบใหญ่ปุ๊บลงมาหวดแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็รอร้านแบบธรรมดา ประมาณนี้ประมาณนี้ที่สลับวิธีการเข้าวาวไฮไม่ยากเพื่อนๆไม่ยากเลย ยกเว้นแต่บางทีบางจังหวะเขาอาจจะมี flicker นะครับ ก็ลองลองดีๆ ไฟไฟที่เขามี flicker เราอาจจะแบบแย่ๆให้เขาใช้ flicker ไปก่อนนะครับ พอเขาไม่มี flicker ก็ตามยถากรรมนะครับ
ศัตรูหายไป
ว่าเราจะล้วงเขาได้ไหม
กำลังถูกส่ง
เออเออเออไม่เคย กระโดดทีเดียวกูครึ่งหลอด แม่งพระเจ้านี่ตัว meta ของแท้ เราไม่ต้องเก็บ stack จาก creep ตีนู่นตีนี่กว่าจะสับได้ทีนึงนะครับไอ้นี่ไม่ต้องเลยกระโดดสองก็จะได้ครึ่งหลอด อยากให้ตัว offlane ที่แบบมันตก meta ไปมันติด ติดแต่มันเล่นได้จริงๆนะครับ อันนี้มันเล่นได้บางตาแล้วก็มาว่ะ แล้วก็มาว่ะซิกแซกแล้ว ง่ายจริงๆเลยวิธีการเล่นของเอง ลงมาก็เลยย่ำปลาจ่อม ชิปหายแล้ว ลาก่อนพี่ชาย เล่นง่ายจังวะ แตกเลยนี่ เก็บ stack เออเออกด ulti หลบแบบนั้นแล้วก็ วับ สับกลาง เขาเรียกว่ากลางกระบาลเนี่ย ในเรื่องของกระโดดนะครับผมแต่ก่อนผมเล่นเออร์รอเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆแบบว่าไม่มี stack เลยสามารถกระโดดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะเก็บ stack เรื่อยๆอ่าให้เรามีแบบขวานลงมาปุ๊บมีขวานอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างเช่นอย่างเช่น อ่าเมื่อกี้ stack ผมไม่เต็มนะอยู่ที่ประมาณสามนะครับ ประมาณนั้น เก็บ stack เต็มเลยโดดทีเดียวเก็บ stack เต็มเลยนะครับแต่ว่าต้องอยู่บนหัวของศัตรูนะครับถ้าไม่แบบเฮ้ยพี่ผมเก็บ stack แม่งไม่เห็นได้เลยว่ะพี่ไม่โกหกกูปะเนี่ย ต้องเก็บ stack บนหัวฮีโร่นะครับ ตอนที่เรากระโดด อาจจะสับนิดนึงเด้งเลือดเราได้นิดนึงครับ มันอาจจะเชื่องช้าหน่อยนะครับสำหรับสายของ rune เจาะร้อยแต่ก่อนผมเล่นเป็น rune ยี่สิบหกอ่า damage จะขาดนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบความพลิ้วก็ เอาเวกสปิริต Dragon Claw ก็ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าใครแบบชอบ damage ในเรื่องของ Onslaught ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวสับ สับแท้งไม่เข้าเลยครับอาจจะต้องบิวของขึ้นมาเพื่อสับแท้งแต่ว่าเราจะบิวของเพื่อสับ carry หรือตัวบางๆอยู่แล้วเก็บ stack ไปก่อนนะครับกระโดดมาพร้อมกันแบบนี้ ออกก่อนเลยครับแหมสับไม่โดนด้วยพื้นแตกเลยพี่ชาย อาจจะต้อง แก้เลนนะครับบนเข้า แต่ว่าการเงินของเราก็ดีอยู่ ฟาร์มเรื่อยๆครับเรื่องของการเงินแบบว่า หาเงินยังไงอะ wave มาก็เคลียร์ creep wave มาก็เคลียร์ creep ไม่มีติดเด้อ กูอยากเล่นชิบหายเลยว่ะ ตามไม่ทันด้วย อ่าได้แค่ตัวนี้เอาไอซิสโอเค <laughs> ไม่พร้อมเล่นอ่ะ ใช้ตีไปแล้วอะตรงกลาง เพื่อนเก็บ triple kill ไปเลยครับหลังจากที่เราได้ Omni Arm แล้ว อ้าวกดระเบิดครับ หลังจากที่เราได้ Omni Arm แล้วนะครับก็ดาบแดงไปเลย หรือว่า ถ้าใครอยากได้ถึกๆขึ้นมาหน่อย ไอ้ดาบถึกอ่ะมันก็จะตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะสำหรับใน patch นี้นะครับ fighter นี่แทบจะออกกันทุกคนเลย ยกเว้นตัวแบบตัว damage จ๋าก็ไม่ออกกันนะครับ จ๋าทิ้งจ้า
ถูกส่งออกไปแล้ว
เอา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 โหหลวงป้าหลวงใช่พี่หลวงจริงหรือเปล่าเนี่ย พี่หลวงหายไปไหนครับเนี่ย อือกระโดด ตีป้อม พร้อมโคนไม่ต้องสับครับเจ้านี้ก็ตาย เอาขอโทษเพื่อนฮิว ให้หรือว่ามันจะสู้ได้ครับเนี่ยเฮ้ยจะสับแรงนะ บอกเลยว่าสับแรงมากครับ โบ๊ะว่ารอในครึ่งหลอดแต่ตัวอื่นถึงๆหน่อย ยังอยู่ในพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำนายก่อนนะครับ ยังไงซิโดดเข้าไปเหินไปหาจังหวะนี้ทะลวงไส้แล้วขึ้นมาสับกระบาล <coughs> โอ้แม่งเอ้ยกูตายเลย ทีนี้คอจะแตกนะ คุยแป๊บเดียวไอคุยแป๊บเดียวไอ ไม่ใช่ I love you แน่นอนครับว่าวาเลนไทน์มันผ่านมาแล้ว มาครับหลวง มาเลยครับหลวง หลวงหลวงตันตอนที่อติหมดต้องออกมาก่อนครับแม่อย่างนี้ลม อย่างนี้ลมนะครับเนี่ย โบ๊ะหนึ่งหนึ่งก็มาว่ะ
Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวขอเก็บแตกก่อน ขอมาฟ้าเลยแล้วกันพี่ นาคอสเราไม่น่าใช้เนาะนาคอสไม่ใช้ buff ฟ้าอยู่แล้วนะครับ หยอก มาว่ะแล้วบินขึ้นตามเลยปึ๊บฉีกขวาเนี่ยเราฟิกขวา flicker อย่างนั้นเลย เอาว่า ด้วยเรื่องของโบบารอนนี่เพื่อนๆจะสังเกตถ้าเพื่อนๆเล่นโบบารอนเนี่ย จะไม่ค่อยออกตัดเลือดอยู่แล้วใช่ไหมมันจะเน้นไปทางแบบ สายตีหนักๆเลยสายอโปคาลิป แอร์ฟอสการ์ดหรือไม่ก็ดูดเลือดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ยังไม่เคยเจอนะโบบารอนออกตัดเลือดนะ เอามี not target no target แน่นอนแล้วจังหวะนี้รอสับกระบาลเลยครับ มาในเกมนี้เราขึ้นเป็น ดูจากรูปเกมดูจากตัวของฮีโร่นะครับทอย คุ้มแบบ ยิ่งกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ เก็บ stack มา ดูเหมือนว่า สับตัวนี้นี่ครับดูเหมือนต้องสับตัวนี้อ่ะไม่ถึงไม่ครึ่งหลอดแล้วตัวมันอึดแล้วว่ะ กูสวนอะ มาดิกูสวนแวนดีกว่า เอาแวนก่อน ถ้าในความเป็นจริงมันต้องล้วงแวนก่อน มาว่า ยังไงสิเลือดเต็มหลอดดูเลือดผมหนึ่งเก็บ stack ไว้ก่อนปั๊บเลือดดูดเลือด ดูดเลือดนะครับผม อ่าแล้วหลบหลวงสับหลวง ตีหลวง ตีหลวงตีหลวงจังหวะนี้สับหลวง ทอยมานะครับมาเลยได้รับทอย เยอะละคุ้มเลยเจอตัวเวทแล้วก็สบายเบือเลยครับอาจจะไม่ตายในชุดแรกแบบชุดเดียว ชิ้นท้ายเหรอ งั้นดาบศึกเลยแล้วกัน เนี่ยมาขนาดนี้แล้ว ดาบศึกเลยแล้วกันนะครับ เป็นการเจอครั้งแรกของ Hutton Channel กับ เวียสหลวงบาสเออเมาไฮ ตามในโปรลีก ตามตำราโปรลีก ถือว่าเกมนี้เรา แก้ทางได้สามตัวเฉยเลยครับทั้ง ป่าของเขาเอง ตัวของคีล่า เข้าวาวไฮแบบฉบับของโปรลีกได้แบบเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งโบวารอน ที่อยากลองเชิงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแต่ก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวผมขอดูโปรไฟล์ก่อน อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเจอแล้วผมไม่เคยส่องนะครับผม damage กูแรงเหมือนนะเนี่ย อ่ะใช่หรือเปล่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าหรือว่า ตัวมาตั้งเขาตั้งรูปเลยนะ ไม่รู้ครับก็คอมเมนต์ก็มานะครับสำหรับใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผมตอนนี้สวัสดีครับผม